คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนหนึ่งนะครับ กดติดตามจะเห็นในทุกสูตรของการคำนวณเพื่อนำมาไปเทียบนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนปี หกสาม สถิติ สี่สิบ จาก สี่สิบสี่ งวดเป็น สี่สิบห้า งวดครับ เข้าต่อเนื่องนะ สี่สิบสี่ เป็น สี่สิบห้า งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สอง งวดนะครับ ล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะครับอ่ะมาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ
สิบหก สิงหาคม หกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สาม ห้า สอง สี่ สาม ห้า สอง สี่ นะครับ สาม ห้า สอง สี่ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ เจ็ด เก้า หก แปด เจ็ด เก้า หก แปด นะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก กันยายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หก แปด ห้า เจ็ด หก แปด ห้า เจ็ด ครับ หก แปด ห้า เจ็ด นะ เลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เลขสองเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนออกอะไรออก ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างเก้า ห้า เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ นะครับ เรามาดูนะครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้า เจ็ด สี่ หก ครับ ห้า เจ็ด สี่ หก เห็นไหม ห้า เจ็ด สี่ หก นะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ออก ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างห้า เจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ หนึ่งธันวาคมออกอะไร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออก แปด สอง นะครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ
หนึ่งธันวาคมหกสี่เรามาดูซิ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยเจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เอาผลรวมก่อนนะครับคูณเสร็จแล้วก็นำมาบวกนะ บวกด้วยค่าหลังออกมาได้เท่ากับ สิบเจ็ดเท่ากันไหมสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งหนึ่งบวกสองคงที่เป็นสามได้สองสี่หนึ่งสาม สองสี่หนึ่งสามสิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตารางออกแปดสาม นะครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อย รางวัลที่หนึ่ง เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองตำแหน่งเลยนะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ล่ะเรามาดูซิ หกสามเก้าสองสามห้าสองตารางออกแปดสาม หก หกคูณห้าหกห้าสามสิบก็คือศูนย์บวกด้วยเก้าสามยี่ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสาม เก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกเพิ่มด้วยเจ็ดครับบวกเพิ่มด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยสาม บวกด้วยเจ็ดครับ บวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ ช่วยผมคำนวณครับได้เท่าไหร่ได้ สามสิบเอ็ดไหม อ่ะ สามสิบเอ็ดละ สามสิบเอ็ดบวกห้าครับเป็นสามสิบเอ็ดบวกห้าคงที่เป็นสามสิบหก หกบวกสองหกเจ็ดเป็นแปดใส่แปดใช่ไหม อ่าใส่แปด แปดบวกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ แปดบวกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าใส่ห้านะ ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด ได้หกแปดห้าเจ็ดครับหกแปดห้าเจ็ดครับเจอครับ ห้าเจ็ดตามมาดูนะ หกแปดห้าเจ็ดสามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างออกสามหก นะครับเลขหกกับเลขแปดเข้ามาสองตัวบน เลยนะครับจังๆสามสิบธันวาคมหกสี่ครับเรามาดูแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหกครับแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหก แปดคูณห้าแปดห้าสี่สิบก็คือศูนย์บวกด้วยเก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหก บวกด้วยหกอีกครั้งหนึ่งบวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปดครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ
ยี่สิบแปดไหม คำนวณไปด้วยกันนะครับ ยี่สิบแปดบวกห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสาม ใส่สามครับ สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ ใส่สี่ได้สามห้าสองสี่ครับเราไปดูสิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ ออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าสองครับ เรามาดูนะครับสามห้าสองสี่อ่าเลขห้าเข้ามาหลัก สิบรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับต่อมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้า แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างเก้าสอง แปดห้าสี่สิบก็คือศูนย์บวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสองครับ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยหกสองสิบสองบวกด้วยสองครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบสามไหมครับ สิบสามบวกห้าคงที่ครับสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดใส่แปดครับ แปดบวกสองคงที่ครับแปดเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ครับเจ็ดแปดเป็นเก้าครับใส่เก้า ได้แปดศูนย์เจ็ดเก้าครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์นะครับ อ่าอันนี้มันหลุดไปนะครับหลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับหลุดก็บอกหลุดนะครับเพราะว่ามันเดินมาตั้งสี่สิบงวดแล้วเล็กน้อยมาก หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับนำมาไปเทียบร่วม แปดบวกด้วยสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดแล้วไงต่อสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ตรงนี้ สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด
เจ็ดบวกเก้าคงที่ครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ คำนวณเด่นบนออกได้ ศูนย์สองเก้าหนึ่ง ศูนย์สองเก้าหนึ่ง ใช่ไหมหนึ่งมีนาคมเราออก ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองเก้าออก ศูนย์เจ็ด เลขศูนย์กับเลขเก้า เลขเก้ามาหลักร้อย เลขศูนย์มาหลักสิบ เห็นไหมครับ ต่อมาเรามาดูต่อครับ หนึ่งมีนาคม ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ บวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยหก บวกด้วยสี่สองแปด บวกด้วยแปดเข้าไป บวกด้วย อะไรอีก หมดยัง โอเค หมดแล้ว สี่สองแปด บวกด้วยแปดตัวสุดท้ายนะ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ไหม ของผมได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าครับ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกสองคงที่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดครับ ใส่แปด แปดบวกสองคงที่ครับ เป็นสิบใส่ศูนย์ ได้เก้าหนึ่งแปดศูนย์ครับ ในสูตรอาจในสูตรอาจจะมีการย่นย่อสูตรบ้างนะครับ เพื่อเห็นการเดินคร่าวๆของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อนำเอาไปเทียบนะครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออก เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองก็ออก ศูนย์สาม นะครับ แปดหกเจ็ดใช่ปะเลขแปดเข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับเรามาดู เจ็ดห้าสามห้าคือห้าบวกด้วยเจ็ดสามเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วยเก้าบวกด้วยห้าสองสิบก็คือบวกด้วยศูนย์บวกรวมกันได้เท่ากับสิบแปดไหมอ่าสิบแปด สิบแปดบวกห้าครับสิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามใส่สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ได้สามห้าสองสี่ สามห้าสองสี่หนึ่งเมษายนครับหนึ่งเมษายนออก เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวออกหนึ่งศูนย์นะครับหกหนึ่งแปดมีไหมหกหนึ่งแปดไม่มีอันนี้ไปหลุดเป็นครั้งที่สองเพิ่งหลุดเป็นครั้งที่สองนะโอเคต้องตามตามไม่สุดติ่งนะครับหนึ่งเมษายนครับเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์นะครับเก้าห้าสี่สิบห้าก็คือห้าบวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่าไหร่ได้หกสิบสองไหมหกสิบสองหกสิบสองบวกห้าครับหกสิบสองบวกห้าเป็นหกสิบเจ็ดใส่เจ็ดนะครับมาแน่เจ็ดเจ็ดบวกสองครับเจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสองครับ หก เจ็ดเป็นแปด ใส่แปด สิบหกเมษายนหกห้าครับ ออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างห้าแปดนะครับ เลขเก้าเข้ามาในหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามาสองตำแหน่งเลย สิบหกเมษายนครับ สาม ห้า สิบห้า ก็คือห้าบวกด้วยห้า สาม ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าบวกด้วยห้าเข้าไป บวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปด บวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดนะ ได้เท่าไหร่ครับ เอาผลรวม ได้เท่ากับ สามสิบห้าไหม ลองคำนวณดูนะ สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าครับ สามสิบห้าบวกห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเจ็ดเป็น แปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้ศูนย์ สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้า นะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมาครับ สองพฤษภาคมหกห้า หก หกคูณห้า หกห้า สามสิบ ก็คือศูนย์บวกด้วยแปด หนึ่งแปดแปดสองหก แปดสามยี่สิบสี่ บวกด้วยสี่เข้าไป บวกด้วยศูนย์คูณสองก็คือบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้า บวกด้วยแปดเห็นไหมครับ บวกด้วยแปด สอง สิบหก บวกที่หกเข้าไปนะ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อนนะ เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดป่ะครับ เท่ากันไหมอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสอง เป็นสามสิบ ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม ได้สองสี่หนึ่งสามครับในวันนี้ นี่เป็นสูตรของเด่นบนหนึ่งครับ กดติดตามเพื่อเทียบสูตรได้เลยครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน ปี หกสาม สถิติ สี่สิบห้า งวดลบสอง นะครับ ล่าสุดไม่ได้หลุดนะ กดติดตามที่เห็นทุกสูตร อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ